สาวแพทริเซียพูดถึงเรื่องลูกแล้วค่ะ หลายคนเองก็รอลุ้นนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์กันไป กับหวานใจอย่างคุณโน้ตวิเศษค่ะ เมื่อปลายปีที่ผ่านมามีโอกาสเจอเจ้าตัวนะคะ ในงานจึงได้อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานให้ได้ฟังกันในสาวแพทริเซียเผยว่าหลังจากแต่งพี่โน้ตก็พาตะลุยกินเยอะมาก การกินเป็นความสุขของเรา ก่อนหน้าห้ามกินตามใจปาก เพราะว่าแต่งงานจะได้แต่งออกมาแล้วชุดสวยๆแต่พอปีใหม่ปุ๊บพักผ่อนคือทิปกินแล้วก็นอน ไม่ทำอะไรเลยค่ะ พี่โน้ตก็ happy ถ่าย TikTok ไป หลังจากกลับจากภูเก็ตก็เริ่มกังวลแล้วว่าเรายังต้องถ่ายละครอยู่จะใส่เสื้อผ้าได้หรือเปล่า อย่างพี่โน้ตน้ำหนักขึ้นมา 2 กิโล เรานี่1 กิโล แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขยันออกกำลังกายกัน ถามว่าเริ่มบำรุงเพื่อเตรียมมีน้องหรือไม่ จริงๆก็เตรียมนะคะ คุยกันตั้งแต่ตอนที่เขามาขอเราด้วยซ้ำว่าเราโอเคไหมเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ถึงวัยที่พร้อมแล้ว เขาพูดเองเลยว่าเขาเนี่ยรีบ ส่วนเรา happy อยู่แล้วก็ปล่อยตั้งแต่ตอนที่เราทำพิธีที่วัดนะคะเบื้องต้นก็คือปล่อยธรรมชาติก่อน งานนี้ก็คงต้องรอลุ้นเลยค่ะ